พี่น้องมายายสิพามาปลูกผักกะแยงใส่กล่องโฟม ดำเอา
เบี้ยไปหลกมาแต่ไร่นาเด้อพี่น้อง ยายสิดำเอาคือเราดำนานี่ล่ะ ปลูกไว้พอได้เก็บกินจ้ะ งามงามเดะคันติด ติดง่ายพร้อม ติดง่ายงามไว เบิ่งรากแหน่พู้น พู้นน่ะราก หลกเอาจากไร่นาเรานี่ล่ะจ้า ผักกะแยงธรรมชาติเรานี่ล่ะ เอามาปลูกไว้ จั่งบ่ได้ไปเก็บไกล ยายปลูกใส่ลังโฟมเด้อนี่พี่น้อง ลังโฟมที่เราบ่ใช้แล้วเราก็เอามาใส่ดินแล้วก็เอาใส่น้ำ ใส่น้ำ แล้วก็ดำ เอาเบี้ยมันมาแล้วก็ดำจั่งซี้ล่ะจ้ะ สองอาทิตย์ก็งามแล้ว เราก็เก็บกินได้แล้ว
เสร็จแล้วจ้า